บัวเชดเขตธรรมชาติ ปราสาทท่าล้ำ งามถ้ำผาไซ ประทับใจเขาศาลา งดงามตาน้ำตกหลากหลาย ดื่มด่ำไวน์ผลไม้ป่า วันนี้พวกเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติของปราสาทตามอน เราไปสอบถามผู้รู้กันเลยค่ะ Go go
ครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากพี่นพรัตน์ตำแหน่งภัณฑารักษ์ปฏิบัติการพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติจังหวัดสุรินทร์
ครับ ประวัติความเป็นมาของปราสาทตามอนมีความเป็นมาอย่างไรบ้างครับ
โบราณสถานปราสาทตามอนนะคะ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่สามนะคะ บ้านปราสาท ตำบลบัวเชด อำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์นะคะ โดยลักษณะปราสาท เป็นปราสาทก่ออิฐถือปูนหลังเดี่ยวนะคะ มีทางเข้าหนึ่งทาง แล้วก็อีกสามด้าน เป็นลักษณะทึบ มีการตกแต่งลวดลายทางทิศเหนือ เป็นรูปใบไม้แล้วก็ลายพันธุ์พฤกษา ส่วนหลังคาเป็นส่วนที่ลดหลั่นกันขึ้นไป แล้วก็ปัจจุบันมีการถล่มเสียหายนะคะ โดยกรมศิลปากร สำนักศิลปากรที่ สิบ นครราชสีมา มีการบูรณะเบื้องต้นด้วยการใช้ลวดสลิงในการรัดตัวองค์ปราสาท และกำหนดอายุของรูปแบบศิลปกรรมอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ และในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า กรมศิลปากรได้ประกาศกำหนดเขตที่ดินของปราสาทตามอน ลงในราชกิจจานุเบกษาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
ครับ วันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติของปราสาทตามอนที่ตั้งอยู่ในชุมชนของเราแล้ว
ค่ะ และวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่นพรัตน์ตำแหน่งภัณฑารักษ์ปฏิบัติการพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสุรินทร์ที่เมตตาให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของปราสาทตามอนขอขอบคุณค่ะ
TSCTheBestHistory สืบสานสร้างสรรค์แบ่งปันอดีต พวกเราสภานักเรียนโรงเรียนบ้านบัวเชดสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตสามขอขอบคุณและสวัสดีครับ
หลากหลาย สินค้าโอท็อปก็มีมากมาย ดื่มด่ำไวน์ผลไม้ป่า น้ำตกไตรคีรี